เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Bleach เทพมรณะชั่วนิรันดร์นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับวิธีเปลี่ยนชื่อนะครับให้เป็นสีแบบเท่ๆเลยนะสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินสีรุ้งอะไรก็ว่ากันไปนะฮะเพราะว่าเนี่ยครับมีลูกกิวผมนะครับที่เขาเปลี่ยนชื่อนะครับเนี่ยครับเขาเปลี่ยนชื่อเป็นสีแดงนะครับแล้วผมเห็นบางคนเปลี่ยนชื่อเป็นสีน้ำเงินผมก็เลยอยากจะลองบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะแล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับที่คนขอร้องกันมาเยอะผมรวบให้เลยแล้วกันวันนี้นะเอาแบบอัดแน่นไปเลยนะครับในวันหยุดสุดพิเศษนี้นะครับก็คือเทคนิคนะครับสำหรับสายฟรีหรือคนงบน้อยนะที่ตัวละครไม่มีนะครับจะสามารถผ่านด่าน9-10 ได้ยังไงนะครับที่มีชุนซุยนะครับเนี่ยชุนซุยคือตัวไหนเนี่ยครับไอตัวเนี่ยครับชุนซุยนะครับนี่เรียกได้ว่าเป็นสายแท้งนะครับที่อึดจริงๆตีไม่เข้านะครับเพราะว่าอะไรและแถม damage มันยังหนักอีกนะครับแล้วมันลด attack ของเป้าหมายได้นะเนี่ยดูเนี่ยนะครับอัตราลด damage นะทำให้เราเนี่ยเล่นค่อนข้างยากนะครับทำยังไงก็ไม่ผ่านสักทีในด่านนี้นะเดี๋ยวผมจะมาสอนครับว่าไอตอนผมผ่านด่าน9-10เนี่ยผมผ่านยังไงมาได้บ้างนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูวิธีเปลี่ยนชื่อกันก่อนดีกว่า วิธีเปลี่ยนชื่อเนี่ยบอกเลยว่าง่ายมากๆนี่ดูชื่อผมนะยังเป็นงงอะไรสีขาวอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้เป็นสีเขียวนะผมชอบสีเขียวนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วกันนะกดเปลี่ยนปุ๊บถ้าอย่างบางคนเนี่ยยังไม่เคยเปลี่ยนชื่อนะครับครั้งแรกมันจะเปลี่ยนให้ฟรีนะแต่ว่าครั้งต่อไปเนี่ยมันจะเสียเพชร50นะครับซึ่งวิธีการเปลี่ยนชื่อเนี่ย เราก็ใส่เหมือนเดิมเลยครับเนี่ยครับชื่อเราเหมือนเดิมเลยนะแล้วก็ให้พิมพ์นะครับให้พิมพ์อยากได้สีอะไรนะให้พิมพ์ใน Google เลยนะครับว่าโค้ดสีนั้นโค้ดสีนี้อย่างผมเนี่ยพิมพ์ว่าโค้ดสีเขียวนะแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเอาโค้ดที่ได้นะมาใส่อย่างนี้ครับปุ๊บ นี่ใส่เป็นโค้ดอย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดวงเล็บเนี่ยนะครับปิดวงเล็บสี่เหลี่ยมนะปิดท้ายปิดหัวปิดท้ายนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อของเรานี่ครับเรียบร้อยนะครับแล้วลองกดดูปุ๊บต้องการใช้หยกวิญญาณ50เพื่อแก้ไขชื่อเล่นหลังชื่อเล่นถูกแก้ไขแล้วใน24ชั่วโมงจะไม่สามารถแก้ไขได้อีกผมกดตกลงเลยนะฮะกดปุ๊บ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวครับทุกคนมันต้องไม่มีสี่เหลี่ยมนะผมลืมติดมาจากเกมอื่นนะครับเกมอื่นเนี่ยปกติมันต้องมีสี่เหลี่ยมนะแต่จริงๆอันนี้เนี่ยมันไม่ต้องมีนะครับเอางานงอกละคราวนี้ต้องรออีกพรุ่งนี้นะครับถึงจะสามารถเปลี่ยนสีได้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตชื่อให้ดูแล้วกันส่วนใครที่อยากเปลี่ยนนะครับเนี่ยใส่โค้ดตามนี้นะครับแล้วก็วงเล็บหน้าวงเล็บหลังที่เป็นสี่เหลี่ยมนะแต่ว่าไม่ต้องใส่ไอ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมแบบผมนะสัญลักษณ์ดอกจันสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับใส่แค่ตัวเลขกับตัวอักษรอย่างเดียวนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อข้างหลังนะสีมันก็จะเปลี่ยนให้เลยนะครับผิดพลาดจริงๆครับวันนี้ <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเปลี่ยนนะครับเสียไปเลย50เพชรนะครับอ่ะส่วนแก่นหลักของเราวันนี้นะครับที่เรามาทำคลิปนะครับก็คือวิธีการผ่านด่านชุนซุยนะครับด่านที่9-10นะเดี๋ยวผมพาไปดูตอนนี้ด่านผมตันแล้วนะฮะนี่เลยครับเอาชนะเคียวราคุชุนซุยนะด่านนี้เนี่ย9-10นะผมแนะนำนะครับสำหรับเริ่มต้นเลยนะตัวละครที่ควรมีนะครับควรเป็นตัว อย่างเช่นพวกซุยฟงนะครับที่ตีหนักๆตีแรงๆนะครับแล้วก็ตีติด2สัญลักษณ์ปุ๊บแล้วสามารถทำให้เลือดเนี่ยหายได้ในพริบตาเลยนะครับหรือว่าถ้าไม่มีตัวหนักๆตัวตีแรงๆนะครับก็เน้นเป็นพวกตัวสถานะป่วนนะอย่างเช่นพวกตัวอะไรเนี่ยครับพวกมัตสึโมโตะรันงิคุอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าพวกตัวโยรุอิจินะครับสายแท้งนะครับที่มีกึ่ง stun ได้ด้วยนะฮะพวกนี้เนี่ยก็จะช่วยได้เยอะมากๆนะครับพวก stun ปั่นป่วนต่างๆติดใบติดอะไรนะครับทำให้ชุนซุยเนี่ยไม่สามารถตีเราได้เต็มที่แล้วก็มีพวกลด attack ไว้ด้วยก็ดีนะครับทำให้ฝั่งเราเนี่ยยืนได้ยาวนานขึ้นแล้วก็ตีได้เยอะขึ้นนะครับทำให้เราผ่านด่านได้ค่อนข้างง่ายขึ้นนะอ่ะ เดี๋ยวผมลองจัดดูนะครับนี่ ครับตัวละครเริ่มต้นนะครับที่ผมมีตอนที่ผ่านด่าน9-10นะผมก็ใช้ประมาณนี้นะครับมีอิจิโกะนะครับที่มาเพิ่ม attack ให้เพื่อนมีรันงิคุลด attack แล้วก็มีติดใบนะครับแล้วก็โยรุอิจินะครับมีติด stun ด้วยแล้วก็ ยืนแทงได้ค่อนข้างเหนียวเลยนะครับแล้วก็3ตัวแถวหลังเนี่ยก็เป็นสาย damage หนักจัดจ้านเลยนะครับเคมปาจิไว้หลังสุดเพื่อที่จะได้เป็นตัว damage ที่หนักที่สุดแล้วคอยเก็บตกนะครับแล้วก็ซุยฟงจริงๆผมตอนนั้นผมใช้ซุยฟงหลังสุดนะเพื่อเป็นตัวปิดเกมนะครับแล้วก็ ulti เนี่ยสามารถยิงทะลุได้เลยนะครับเดี๋ยวลองดู แต่ว่าของผมมันผ่านอยู่แล้วแหละเพราะว่าพลังผมค่อนข้างเยอะนะตอนนี้แต่ว่าจะจำลองให้ดูนะครับวิธีการผ่านด่านว่าตีตัวไหนอะไรยังไงก่อนนะฮะ เนี่ยนะครับวิธีการตีนะเริ่มมาถึงนะใน turn แรกเนี่ยมันจะมีทั้งหมด2 turn ใช่ไหมครับ2 wave นะใน turn แรกเนี่ยเราไม่ต้องใช้ ulti เลยนะครับเราใช้การโจมตีธรรมดาเนี่ย combo ตีไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่ ผมสอนเลยนะทีละขั้นตอนเลยนะครับปุ๊บ สำหรับคนไม่มีตัวโหดนะมันจะทำให้เราผ่านได้ง่ายขึ้นนะเนี่ยดู แล้วเนี่ยมันตีเราไม่ค่อยเจ็บหรอกครับเต็มที่ก็เลื่อนลดไม่เยอะนะครับลดหน่อยเดียวเพราะว่าพวกนี้มันไม่ใช่ระดับหัวหน้านะมันตีมันก็แค่สะกิดสะกิดนะฮะแต่ของจริงเนี่ยอยู่ใน wave ที่2นะเนี่ยเราเคลียร์เสร็จปุ๊บ เห็นไหมเราพอเราเข้าไปที่ wave ที่2เนี่ยทั้ง6ตัวของเราเนี่ยจะสามารถ ulti ได้แล้วนะยกเว้นซุยฟงนะครับ ulti ได้แล้วปุ๊บเราก็ใส่ใบก่อนเลยครับใส่พวก skill หมู่ก่อนเลยนะ เนี่ยพวก skill หมู่นะครับแล้วค่อยตามพวก skill เดี่ยวที่ ulti แรงๆนะครับ นี่ดูนะปึ้งถ้าติด stun หรือติดใบเนี่ยทำให้เราเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะซุยฟงจะลดไปเยอะมากนะเห็นไหม มีติดเลือดไหลมีลด attack มีอะไรนะครับ ทำให้เราตีได้ง่ายขึ้นแล้วก็เคมปาจิกับ ซุยฟงของเราเนี่ยตีได้ค่อนข้างแรงเลยนะปึ๊บ ดูครับเห็นไหมแล้ว combo คราวนี้นี่ง่ายแล้วนะ เนี่ยแล้วยิ่งถ้าเมื่อกี้นะถ้า ulti ซุยฟงติดอีกตัวหนึ่งนะครับง่ายมากๆเลยเท่ากับชุนซุยเนี่ยจะเหลือแค่ครึ่งหลอดเลยแล้วเราก็ combo หมดเซตเลยนะครับเต็มที่ก็ไม่เกิน2 turn นะครับตายแน่นอนครับ แบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับการผ่านด่านชุนซุยนะครับก็มีประมาณนี้นะครับตัวป่วนเนี่ยสำคัญนะแล้วก็ตัวโจมตีหนักๆนะตัวป่วนนี่ช่วยชะลอนะครับการตายของทีมเรา แล้วก็ทำให้ชุนซุยเนี่ยไม่ต้อง ulti นะครับ ส่วนตัว damage หนักๆเนี่ยเอาไว้ในช่วง combo นะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้จบเกมได้ไวขึ้น และชุนซุยเนี่ยจะสามารถตีเราได้น้อยลงนะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนวิธีเปลี่ยนชื่อสีก็ผิดพลาดนิดหน่อยนะวันนี้ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวไว้เดี๋ยวทำแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ